โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวลูกซองชักยิงอัดลมนะครับ งาน CYMA หรือ CM สามห้าศูนย์ นะครับผม ตัวนี้มาสภาพค่อนข้างใหม่ขาดแค่กล่องนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่นนะลูกหนึ่งถุง speed load หนึ่งอัน แต่ตัวนี้มันมีปลอกมาให้แค่ปลอกเดียวนะครับ เอาไปยิงสนุกสนุกได้นะครับ ตัวนี้นะ ไม่ต้อง หลักๆแล้วคือเรื่องดูแลเนี่ยผมว่า ดูแลเรื่องสไลด์กับลงน้ำจระบีขาวนะครับ เหมือนกับลูกซองทั่วๆไปนะครับ เพราะด้วยความที่เขาเป็นอัดลมระบบขับเคลื่อนเขา จะน้อยนะครับ แต่การดูแลก็เหมือนกับพวกปืนแก๊สนิดนึงนะครับ แต่คือมันไม่ได้เติมแก๊สแค่นั้นเองนะครับผม โดยวิธีการหนึ่งเลยซิลิโคนนะครับ อย่าให้ขาดนะ เปิดก่อน นะครับ ฉีดเข้าไปในนี้สักนิดสักหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ ขอแค่มีน้ำมันเลื่อมๆพอนะครับ แค่ชั้นฟิล์มเคลือบนะครับ นะ แล้วก็พวก ปอกนี่ก็คือไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ ปอกมันเปรียบเสมือนแมกกาซีนของมันนั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้มีมี ทุยปอกให้หนึ่งปอกนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็เรื่องซิลิโคน คือพวกลูกสูบเนี่ยไอ้พวกปืนเนี้ย อัดลมส่วนใหญ่ไม่ต้องถึงขั้นใช้จระบีขาวนะครับ เพราะระบบขับเคลื่อนเขาไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ หลักๆคือให้ฉีดซิลิโคนเป็นหลักก็พอนะครับ แล้วก็หาไม้ทะลวงนิดนึงล้างทำความสะอาดนะครับแส้ทำความสะอาดหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ครับ เนาะวิธีการล้างวิธีการอะไรเงี้ยผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ กระดาษเช็ดชู่หรือสำลี แต่แนะนำว่า ให้ใช้เป็นสำลีนะครับ เพราะสำลีมันจะเก็บฝุ่นได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็นเช็ดชู่เนี่ยผมก็ชอบเช็ดชู่อย่างหนึ่งคือเขาจะถูได้ละเอียดกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ผมชอบจริงๆผมใช้ทั้งสองอย่างแหละแต่ช่วงไหนอะไรหมดผมใช้นั้นอ่ะ แต่เช็ดชู่ผมจะหยิบบ่อยสุดเพราะว่ามันใกล้มือนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเจ้าตัวนี้นะครับให้ดูระบบ safe นะครับ ตัวนี้เป็น safe นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น safe นะครับ กด safe ลั่นไกได้นะครับ ตัวนี้มันที่เปิดช่องใส่ลูก นะครับผม แล้วก็ปิดนะครับ ขึ้นขึ้นคันชัก ลั่นไกได้เลยนะครับ หนักมากนะจ๊ะนะครับ หนักอยู่นะ เดี๋ยวผมจะ test ตัวความแรงด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ ทั้งหมด สาม นัดนะครับ ให้ดูกันไปเลยว่า มันได้แรงสักแค่ไหนนะครับ ถ้าทดสอบยิงกันผมจะใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า ผมรู้สึกว่า ศูนย์จุดสองห้า ถูกชะตากับลูกซองมากนะครับ ยิงระยะ สิบ เมตรนี่เข้าทุกเม็ดนะครับ ลูกไม่ร่อนนะ อ่ะ นะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เราดูคลิปรีวิวเขาจะใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ กันซะส่วนใหญ่นะครับในการทดสอบความแรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นลูกไซส์ที่มาตรฐานที่เราใช้ลงสนามกันมากที่สุดนะครับเพราะว่าใช้ลูกหนักส่วนใหญ่ถ้าลูกหนัก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย เขาก็ใช้กันอยู่นะลงสนามแต่เป็นบางสนามเขาให้นะครับบางสนามเขาก็ไม่ให้แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นโรงงานมือซิมกันนะครับอ่ะใส่ปลอกนะครับกด ปึ๊บแค่นี้เองนะครับแล้วก็กระชาก อู้หนักตึกเลยนะครับ เอาละมาดูกันว่ามันจะได้ความแรงเท่าไหร่นะครับผม สามหกแปดนะครับ ความแรงเหมือนจะไม่ค่อยเยอะ เฮ้ย เกลียดปืนอัดลมลูกซองมากเลย ปืนน้ำหนักมันเบานะครับน่าจะประมาณสักไม่ถึงโลน่าจะโลโลกว่ามาโลห้านะครับ มันเป็น เอ บี เอส ทั้งตัวเนาะ แต่ ไม่ชอบตรงที่ว่ามันกระชากหนักนะครับผม เอา ผมกระชากไม่สุดแน่เลยนะครับ คือข้อเสียของอัดลมอ่ะ มันจะมีเท่านี้แหละ คือถ้าเรากระชากไม่สุดลูกมันก็เข้าไม่ไม่ไม่เต็มนะครับ แต่ผมขอลองอีกทีนึงนะ มา สักทีสักทีนะครับ เพื่อลมเนี่ยมันต้องกระชากทีเดียวเข้าสุดออกอ่ากระชากสุด ปล่อยสุด แบบนี้เลยนะครับถ้ามาแบบ แบบเมื่อกี้มันไม่ได้นะครับความแรงมันเขาเรียกอะไรมันจะเป็นระบบ safety lock ของเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้สมมติอันนี้มันจะสมมติผมชักไว้แล้วนะครับมันก็จะล็อกเลยนะครับแต่ถ้าชักลงได้แสดงว่ายังไม่ล็อกท่านต้องใช้วิธีการเอาเอาตัวปลอกออกก่อนนะครับ ตัวแม็กแล้วกันเรียกว่าตัวแม็กแล้วกันครับออกก่อนแล้วก็ อ่าจะอ่า กระชากเพื่อที่เคลียร์ลูกออกแล้วขึ้นใหม่แล้วก็ยิงเคลียร์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าการลูกเข้าโดดซ้ำนะครับถ้าอยู่ดีเรากระชากกลับได้ทั้งที่เรากระชากแล้วเนี่ยแต่ลูกจะขึ้นซ้อนพอขึ้นซ้อนปุ๊บมันจะไปเบียดตรงไหนแล้วมันจะเป็นปัญหาลูกคาแล้วลูกติด นะครับต้องมานั่งรื้อแงะลูก <laughs> นะครับนะ อ่ะดูกันอีกทีนึง สามหนึ่งแปดนะครับ อืมชุดแรกได้สี่สี่เก้านะ โอ้ ผมว่าไม่รู้มันออกกี่นัดอ่ะเพราะผมมองไม่เห็นลูกนะครับ อ่ะ หนึ่งปลอกบรรจุได้สามสิบนัดนะครับโอ้สามสิบนัดก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับผมนะผมว่านะ นะครับสามสิบนัดก็เหลือๆแล้วนะครับ มาใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า กันนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ในการวัดเฮ้ยในความทดสอบความแม่นยำนะครับเพราะผมใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ อ่ะ ฟิวปิวนะครับ ระยะสิบห้าเมตรกับระยะสิบเมตร นะครับดูว่ามันจะแม่นไหมนะครับ เปิด เดี๋ยวเปิดแป๊บ ใส่ปั๊บปึ๊บชัก เป้าสิบเซนระยะสิบห้าเมตรนะครับมาดูว่า ผมจะยิง มันโดนไหมนะครับ โอ้โห เฮ้ย <laughs> ยิงกดต่ำเยอะเลยนะครับสิบห้าเมตร โอ้โหโคตรยากเลยนะครับคือลูกอ่ะมันวิ่งตรงมากนะครับวิ่งตรงมากแบบมากๆเลยแต่แค่หนึ่งเลยคุณอย่าลืมนะครับว่าลูกซองเขาไม่มีศูนย์หน้าศูนย์หลัง <laughs> ยิงโคตรยากเลยระยะไกลนะครับมันคือการกะประมาณแบบล้วนๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะมันยิงยากเพราะว่าหนึ่งคนลูกซองเขาไม่มีศูนย์หน้าหลังมาให้คือลูกที่ผมเห็นมันวิ่งอ่ะ คือลูกมันไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับเราสามารถเห็นลูกได้เนาะด้วยความที่ลูกหนักเราจะเห็นลูกวิ่งนะครับมันวิ่งไปค่อนข้างช้านะครับคือเห็นลูกวิ่งตรงมากสามนัดออกไปเนี่ยคือมันมันเป็นท่อสามนะครับวิ่งตรงมากแต่พอเราด้วยความที่มันต้องกระชากยิงแบบใช้น้ำหนักคือถ้าผมใช้เนี่ยคือผมกลัวกระชากไม่สุดนะครับพอไม่สุดแล้วลูกมันจะคามันจะมีปัญหาเหมือนตอนแรกที่ผมอธิบายไปนะครับผมเลยต้องเอามาค้ำขาแล้วก็กระชากนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่ แต่ผมกลัวมันไม่สุดไงนะครับอ่ะชักแบบแบบนี้ละลองดูนะครับ เนี่ยมันยากนะครับบวกกับไม่มีศูนย์เข้าไปอีกเออ หัวตะปวดนะครับ โอเคครับ เป้า สิบเซนระยะสิบเมตรนะครับไม่รู้ลูกจะหมดหรือยังเล่นซัดไปซะเยอะเลยนะครับ ลองดูกันนะครับ นั่นไงลูกหมดใส่ลูกเพิ่มหมด อ่ะใส่ลูกแล้วนะครับแล้วก็กระชากแล้วนะ เออนะครับ มาดูว่าจะยิงโดนไหมนะครับผม โอ้โห ไม่มีศูนย์อะไรก็ยากไปหมดนะครับ อุ้ย โอ้ ลูกซองไอตัวแก๊สเมื่อวานเนี่ยที่ผมยิงโดนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันมีศูนย์ครับ <laughs> คือปืนที่มีศูนย์เนี่ยข้อดีเขาคือเราเล็งง่ายนะครับไม่ต้องมาคอยจับเป้าเยอะการยิงละเอียดนะลูกซองนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกซองเนี่ยเขายิงกระจายสามนะครับ แต่พอมันกระจายสามเนี่ยมันมีโอกาสโดนเป้าสูงถ้าเป็นระยะใกล้ๆนะครับ แต่พอมันมีศูนย์หน้าศูนย์หลังทำให้เราเล็งง่ายขึ้นนะครับแต่พอเป็นปืนเนี้ยมันเป็นก็คือสามห้าศูนย์นะครับ ซี เอ็ม สามห้าศูนย์ก็คือเหมือนลูกซองกำนัน กึ่งกึ่งลูกซองกำนันนะครับแต่ด้วยความที่ มันไม่มีศูนย์หน้าหลังคือถ้าลงสนามเนี่ยท่านแค่มองผ่านแล้วท่านชักแล้วท่านก็ยิงได้เลยนะครับแต่ด้วยความแรงเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แรงมากด้วยนะ ความแรงเนี่ยคือลงสนามได้นะครับเฉลี่ยคือถ้าเอาตามหน้าเว็บที่เราดูกันเนี่ยจะอยู่ประมาณสองร้อยไม่เกินสามร้อยนะครับอยู่ประมาณสองแปดสิบ สอง สองเจ็ดสิบ สองแปดสิบนะครับประมาณนั้นเรื่องความแรงนะครับถามว่าเอาไปยิงสนุกสนุกได้นะครับหรือท่านใดแบบไม่ชอบว่าแบบไม่ชอบปืนแก๊สว่ะไม่ชอบไฟฟ้าว่ะแม่งหลายขั้นตอนนะครับลองซื้อลูกซองแบบนี้ไปเล่นได้นะครับไม่ทำให้ท่านเบื่อแน่นอนเอาไปชักยิงเล่นมันๆได้สนุกสนุกได้นะครับเพราะว่าบางคนแบบอยากลองเล่นนะครับแต่ไม่ชอบแก๊สเพราะมันเปลืองนะครับอาจจะต้องคอยเติมแก๊สคอยยิงได้คือมันมัน feel มันคนละอย่างกันแล้วก็ระบบการใช้งานคนละอย่างนะครับแต่หลักต่อให้เป็นอัดลมนะครับก็อย่าลืมเรื่อง ซิลิโคนนะครับเป็นหลักนะเพราะซิลิโคนเนี่ยสำคัญสำหรับปืนไม่ว่าเป็น บีบีกันหรือปืนอัดลมรุ่นใดๆก็ตามนะครับเอาไปยิงเล่นกันมันๆได้เลยนะครับผมราคานี้พร้อมเล่นนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับเฮ้ยไม่ใช่ฟรีค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าปืนพวกนี้ มันหนักมันหลักๆคือมันยาวนะครับ ผมก็พูดตรงๆแหละว่าความยาวเนี่ยพวกถ้าปืนสั้นทำไมผมถึงฟรีส่งผมเคยพูดไปแล้วปืนสั้นฟรีส่งเพราะว่าหนึ่งขนาดเล็กต่อให้น้ำหนักเยอะค่าส่งมันยังถูกกว่าปืนยาวนะครับปืนยาวต่อให้น้ำหนักน้อยแต่ความยาวของกล่องเขายาวกว่า ค่าส่งก็แพงกว่านะครับก็หลักๆเลยคือค่าส่งปืนยาวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับเพราะว่ามันมันยาวนั่นเองนะครับแล้วก็บวกหนักด้วยเพราะลูกที่ผมแถมเนี่ยผมไม่ได้แถมแค่ลูกถุงพันนัดนะครับผมแถมแถมลูกถุงใหญ่ทำไมถุงปืนสั้นเนี่ยทำไมถึงเป็นถุงเล็กเพราะว่าหลักๆแล้วท่านไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้นนะครับเต็มที่เนี่ยแก๊สหนึ่งกระป๋องเนี่ยที่ผมแถมไปเนี่ยที่ซื้อยกไม่ได้แถมที่ยกชุดไปอ่ะ มันจะยิงได้ประมาณ หนึ่งพัน เกือบเกือบ หนึ่งพัน นัดนะครับแก๊สหนึ่งกระป๋องต่อลูกประมาณ หนึ่งพัน นัดมันก็หมดพอดีนะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกปืนยาวเนี่ยคือไม่ว่าเป็นไฟฟ้าหรืออัดแก๊สเนี่ย ลูกหนึ่งถุงใหญ่อ่ะ ท่านยิงไม่หมดหรอก นะครับยิ่งเป็นอัดลมเนี่ย ผมกล้าพูดเลย หนึ่งปอกนะอ่ะเอาปอกออกเนี่ยกดนี้ปุ๊บเอาปอกออกนะครับเกี่ยวออกมา สามสิบนัดผมถามหน่อย ใส่เต็มสามสิบนัดอ่ะ ชักยิงอ่ะสามสิบนัดท่านต้องชักยิงสิบครั้งมันถึงจะหมด ผมกล้าให้เลย ห้าทีท่านก็ต้องพักแล้ว <laughs> ขนาด ขนาดผมนี่เอาเรื่องนะนะครับเอาเรื่องนะมันแข็งนะครับ แข็งนะครับไม่ใช่เบาๆนะเรื่องไอ้ตัวสปริงเขาอะนะครับก็ให้ระวังกันสักนิดสักหน่อยนะครับเวลาเล่นแล้วก็อย่าลืมเรื่อง ซิลิโคนนะครับเนาะ แค่กระชากยิงผมก็ท้อแล้วครับผมว่าเล่นสไนยังสไนมันก็แข็งนะครับแต่แข็งในระดับที่เรา เราดึงง่ายนะครับเพราะมันอยู่ที่บ่าเนาะเราดึงแบบนี้นะครับมันก็ได้แต่เนี่ยคือมันอยู่งี้แล้วพอดึงปุ๊บน้ำหนักมัน <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าท่านจับแค่เนี้ยท่านไม่มีแรงดึงนะครับ ทำให้ดู ผมรู้สึกว่าจับแบบเนี้ยใกล้ๆมันไม่มีแรงดึงท่านต้องจับคอเลยนะครับ ถ้าอยู่ท่านี้ต้องกระชากเข้ามานะครับท่านจะไม่ท่านจะมีถึงจะมีแรงดึง ก็แต่ดีอย่างน้ำหนักเบานะครับชอบมากเลยเบานะครับเบากว่าเจ้าตัวลูกซองแก๊สเมื่อวานอะลูกซองแก๊สเมื่อวาน ชั่งกิโลตอนส่งรวมกล่องมันก็ สี่โล นิดๆหักลูกด้วยโลนึงก็น่าจะประมาณสามโล สามโลไม่นิดอ่ะสี่โลครึ่งนะครับมันก็อยู่ประมาณปืนตัวปืนประมาณสามโลครึ่งนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเอาไปยิงเล่นมันๆได้เลยนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ